หาตัวหาร 608 หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ 76 ต้องการหาตัวหาร เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 76 คูณจำนวนใดจะได้ 608 76 คูณ 1 เป็น 76 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง แล้วถ้านำ 76 คูณ 2 เท่ากับ 152 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง แล้วถ้านำ 76 คูณ 3 เท่ากับ 228 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง นำ 76 คูณ 4 เท่ากับ 304 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง นำ 76 คูณ 5 เท่ากับ 380 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง นำ 76 คูณ 6 เท่ากับ 456 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง นำ 76 คูณ 7 เท่ากับ 532 ยังไม่เท่ากับตัวตั้ง นำ 76 คูณ 8 เท่ากับ 608 เท่ากับตัวตั้ง นะคะ ก็คือต้องนำ 76 คูณ 8 เท่ากับ 608 ก็จะเท่ากับตัวตั้ง ถ้าเขียนในรูปของการหาร นำ 608 มาเป็นตัวตั้ง ต้องหารด้วยจำนวนใดจึงจะเท่ากับ 76 608 มีแล้ว 76 มีแล้ว จำนวนที่ยังไม่มีก็คือ 8 ก็เติม 8 นะคะ ก็คือ 608 หารด้วย 8 เท่ากับ 76